งานเด็กๆกันค่ะทุกคน อุ๊ยลื่นมากเลย เก่งมากแล้วเราก็จะประทับตานะคะ อันนี้จะเป็นตาปั๊มที่เราสั่งมาจาก Shopee นะคะ โอ้ อันนี้เป็นตาปั๊มที่แบบ ไม่ต้องเติมสีนะคะ มีสีในตัวนะคะ อ่ะเราก็จะประทับลงไป นี่เลยค่ะ ตรวจแล้วเราก็จะมาทำหน้าที่ลงวันที่นะคะ Teacher Aoy ก็จะเช็คว่าเยี่ยมที่สุดเลย เพราะว่าตัวหนังสือก็สวยทุกๆข้อเลยนะคะ ก็เช็คแค่เยี่ยมที่สุดวันนี้วันที่ 17 กันยายน 67 และ Teacher Aoy ก็จะเส้นเรียบร้อยค่ะ ไปสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ ดีมากๆเลย ออกแบบให้ด้วย สามารถเลือกรูปเลือกแบบได้นะคะ ตามที่เราชอบที่คุณครูคนไหนสนใจ เป็นตราตรวจงานนะคะ เดี๋ยวส่งลิงก์ไว้ให้นะคะ
มีขยะเนี่ยเจเจเห็นไหม